Make, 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 make the ground shake.
อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเออซันเองจะใครละนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสอง คือสำหรับใครที่ ไม่มีปืนลงยิงหรืออะไรนะครับ แนะนำครับเซิร์ฟสุดท้าย เซิร์ฟนี้ครับ WARZ พี วี พี หนึ่งครับ โอเคครับ เซิร์ฟลงมาอย่างนี้ ถ้ามันแบบ แล้วถามว่าจะมีปืนยิงได้ไงก็ อย่างนี้นะครับ รอ รอมัน drop ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เมื่อกี้ผมวิ่งมา drop ได้เนี่ย ซิกหนึ่งกระบอกนะฮะ แล้วก็ไอตรงนู้นหนึ่งจุดครับ แล้วก็ตรงนู้นหนึ่งจุด อ่ะก็สกาสองกระบอก อันนั้นเราจะมาลองวิ่งหาดูว่าจะมีจุดไหนอีกหรือเปล่าที่จะมีของ drop นะฮะ จะลองหาดู อ่ะ นี่หนึ่งกระบอกนะ drop ละ ไล่หาไปก็ได้ครับ แต่ถ้าไปลงโคโลนาโดนี่มันจะเป็นพวกเน้นตังนะครับ พวกเงิน drop อ่า สองร้อยถึงตั้งแต่สองร้อยขึ้นไปนะครับ ถ้าใครได้ต่ำกว่าสองร้อยก็อยู่ที่ดวงคุณแล้วล่ะ อ่า ผมเคย drop ได้หนึ่งบาทนะฮะ ก็ขึ้นเลย ยืนขึ้นเลยครับ ฟาร์มฟาร์มอยู่ drop ผีได้ตัวหนึ่งบาท กดออกเลยครับ กดดิสเลย นี่ผมรู้สึกว่ามันจะ drop แถวๆนี้นะ แถวๆอื่นไม่น่ามีครับ แถวๆนี้แหละ ก็ รอช่วงคนไม่มีคนไม่ได้เล่นกันก็มายืนรอของ drop อะไรต่ออะไรก็ได้ หรือไม่ก็ยิงคนแตก ยิงรอแบบดักซุ่มแบบดัก ดักอยู่บนนู้นก็ได้ บนนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณ หรือซื้อจากแอดมินครับ ปืนไม่มีขายครับ หาเอาเอง นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรบอกแล้วก็จะมาบอกว่าแค่นี้แหละ ที่ของมันจะ drop ปืนมันจะ drop อะไรต่ออะไรนะ อืมสำหรับวันนี้ก็ อ่ะ ในนี้กระบอกหนึ่งครับ ในนี้มีไหมอ่า ไอ เอ็ม ไอ โอ้โห ดีเลย เอ้า ซิก โอ้โห เอาง่ายนะ มันจะ drop แต่ตำรวจ อ่ะ ป้อมตำรวจ อ่ะ ตามล่าหาของกันเลย เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวดิ โอเคหาแล้ว ก็ นี่นะครับมันจะ drop แถวๆพวกแถวๆนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ อืม drop ยังวะ ฮัลโหล มีอะไร drop ไหม เฮ้ย drop แล้วตรงนู้น อ่ะเออเดี๋ยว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  เฮ้ยหู ไปละดิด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 ครับดิด ออกดิด